Do you wanna know? <laughs> <laughs> well, I think been thinking about you. And I think I have to listen to <laughs> the because... <laughs> <laughs> The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? So you can almost hear the mighty room. เอาใหม่ะเนื้องใหม่สไตลัสเพลหรืว่าอะไรนะปากกาสไลลัสหรือสไลลัสเพนน้องๆคะวันนี้พี่ได้ของมานะคะเป็นสไตลัสเพนหรือปากกาสไตลัสนะคะนี่เลยเป็นคนที่พี่ร์โลคนมานานมา คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะคะพี่แล้วแบบทุก mm hmm. คนที่ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์กันใช่ไหมพี่แล้วก็อยากได้ว่าทาแบบชีทในโทรศัพท์แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยทําเองก็แล้วนู่นนี่นั่นก็แล้วตอนก็ไม่ได้ไปหาที่ค้างก็แล้วก,ลก็เลยลองไปเซิร์ชใน Google หรือว่าลาซา,าด้าดูก็เลยไปเจอตัวนี้มาค่ะพอไปถามทางเจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับทุกอย่างที่เป็นเอ่อทัชสกรีน ที่ก่องเขาก็เขียนมาใช่ไหมคะ <S <S <ช>ที่ก่องก็ทำปเป็นรูปไงคุณแม่ขอใช่อ่าเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปโทราศาัพท์ลแล้วก็ไอแพดข้างหลังก็ made in China อีกเช่นเคยเา่าเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลยนะคะว่าผลส,สุดจะดีแค่ไหนแล้วมันจะเป็นยังไงล้วก็จะใช้อะไรได้ว่างหนึงน่งอางจะแกะแล้วนะ นี่นะคะอันนี้พี่ดาไปสั่งเป็นสีขาวมานะคะมันจะมีสองสีก็คือสีขาวสีดําแล้วก็ราคาก็แบบไม่ได้แพงมากนะคะ<ช>ตอนบางท,ที่ตอนที่พี่ดาสั่งคือ97าบเาทแล้วก็มีรวมค่าส่งด้วยก็ค่าส่ง30บาทก็ร้อยต้นๆ้นนะคะร้อยยี <17 S 1> ่สิบเจ็ดบาทค่ะ,ะได้ประกามาแล้วลองมาดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมทําอะไรได้จริงไหมนะคะใช่ค่ะ เกะเอาเลยคะเดี๋ยวเรามาดูดีนะคะพี่ดาใช่ค่ะมันดูดีมากเลยคะ่ะก็ดูมีน้ำหนักนะคะ,คะดูเหมือนจะเป็นสเตนเลสเนาะใช่ค่ะไม่ใช่พลาสติกใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะมันเป็นสเตนเลสน,นะคะเ <m> พราะฝามันสามารถดูดก็ได้อ้าก็เป็นเหล็กเพราะเป็นเหล็กที่มันมีแม่เหล็กดูดได้ใช่ปะใช่ค่ะมันดูดก็สามารถดูดได้เหมือนกันค่ะแม่ ก็ไม่ต้องกลัวฝาหาย,ยนะคะเนี่ยเพรว่พี่เราบางคนที่ซุ่มซ่ามมาจะทําของเล็กๆขาดตลอดเลยค่ะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวจะหายแลยนะ้วเนาะเดี๋ยวเรามาลองใช้กับโทรศัพท์พี่นค,ค่ะเดี๋ยวไปดูว่าประกาศได้รัสทําอะไรได้บ้างนะคะใช่ค่ะ นี่เลยค่ะเรามาดูเจ้าประกาศสไตล์รัสกันใกล้ๆนะคะบอดี้สวยมากเลยค่ะวัสดุดีดูหรูหราไม่เลอะง่ายเลยนะคะน้ำหนักกำลังพอดีจับถนัดมือและที่พี่ชอบม,มากๆคือตรงฝาปิดเป็นแม่เหล็กทำให้ง่ายต่อการใช้งานและการเก็บค่ะ ส่วนหัวปากกาลักษณะจะก,กลมแบนวัสดุเป็นยางและสามารถเอียงได้ตามต้องการเลยไม่ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือหมุนไปรอบๆก,ก็ได้ลองเลื่อนดูสม,มุดมากๆถือว่าใช้งานง่ายใช้ได้ดีเลยค่ะแต่พี่จาสาธิตให้ดูกับมือถือนะคะไปดูกันเลยค่ะ ช่วยเลยค่ะโอเคน้องน้องนี่ค่ะพี่เลว่ารูปเสร็จแล้วมันจะเป็นนุ่งแนงกระพนที่มีหูค่ะชุชุบข้างนอกไงเป็นที่ระได้ค่ะพี่เลยฉีกปุ่นเนาะวาอ่ะเร็ว นนตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านพี่ดาเราก็เกมโทกา้าลอ,อืดนะคะตัวน,นี้จะเป็นตัวละครทั้งหมดของพี่ดาอันนี้จะเป็นสเสียงแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวละครตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็ตัวที่4ี่นะคะนี่น่ารักไหมอันนี้จะเป็นห้องแต่งตัว โอเคก็สมูทมากนะคะไม่ได้อะนี่นะคะสำหรับความสมูทของปากกาพี่แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ทุกอย่างอย่างเช่นเลื่อนไปเลื่อนมานะคะชุบชุบตัวละครขึ้นมานะคะเรียกตัวละครหลายตัวมาโอเคค่ะือกดได้ทุกอย่างเลยนะคะจุบจุบสำหรับปากกาไตละอันนี้นะถ้าพี่เลกให้คะแนนนะคะพี่จะให้ร้อยเต็มเก้าสิบเก้าอันนี้หักนิดนึงนะ คือถ้าเกิดแบบเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากๆนะะแล้ะทำปากกาตกบ่อยเนี่ยมันก็จะมีบุบเข้าไปบ้างเราอาจจะไม่ค่อยเข้านะคะนี่นะคะเห็นไหมก็ได้มีก็ดูดนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อาจจะต้องใช้มือกดเพิ่มนิดนึงเพราะว่าพี่แอร์ทำตกหลายรอบมาใช่ค่ะถ้าเป็นคนซุ่มซ่ามเลยถามว่าถ้าทดแทนปากกาจริงๆแบบเออก็ถือว่าเป็นเป็นของที่ทดแทนได้ระดับหนึ่งนะเป็นที่น่าพอใจแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ ด้วยราคาหรีงนี้น้องมันก็คุ้มนะคะก็ก็คุ้มด้วยราคาการจัดส่งก็โอเคแต่ให้เราถ้าถามว่ามันเหมือนแบบประกาจริงๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่าทดแทนได้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยประทับใจนะคะใช้ได้ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปเสิร์ชหาซื้อได้นะคะชีล่าาร่าค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปเล่นเกมแล้วก็ไปทำง,งานกันนะคะบ๊ายบาย